ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งบ้านทุกท่านค่ะ ค่ะมื้อนี้กามาพอกันคือเก่าเนาะค่ะ เจคำสามตัวเต็งเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้กา สิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับน้องหญิงเนาะค่ะ น้องหญิงนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะเพิ่นฝันว่าผีมายืนอยู่ ข้างที่นอนเพิ่นเนาะค่ะผีโตดำๆเนาะค่ะมือใหญ่จอยสูงเนาะค่ะ กะ ความฝันของเพิ่นนี่สิเพิ่มเติมแบบใดเนาะค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้เจคำกะอยู่นี่ล่ะค่ะอยู่หน้าบ้านของเพิ่นนี่ล่ะค่ะน้องหญิงก็อยู่นำกันนี่ล่ะค่ะรอคำตอบที่ ความฝันสิให้ท่านผู้ชม เป็นแนวทางเป็น ตัวเด็ดตัวดีตัวใดเนาะค่ะท่านผู้ชมเข้ากับไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของน้องหญิงพร้อมๆกันเนาะค่ะไปค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะน้องหญิงค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะน้องหญิง
ค่ะ สวัสดีค่ะน้องหญิงค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะกะได้ยินว่าน้องหญิงนี่ฝันเนาะค่ะกะทางทีมงานกะเลยลงมาติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับน้องหญิง ว่าน้องหญิงนี่สิฝันจังใด เป็นไปเป็นมาแนวใดกะให้น้องหญิงนี่เล่าความฝันให้ท่านผู้ชมทั้งบ้านรับฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ เมื่อคืนนี้ ก็ระหว่างที่นอนอยู่ช่วงดึกๆก็ได้ฝันว่า มีเงา คือจั่งเงา ดำๆคือจั่งเงาผีเปรตนี่นะค่ะ
โอ
เพิ่นมายืนแนมอยู่ปลายเตียงอยู่มุ้ง
้
เพิ่นก็ยืนอยู่โดนเติบ ทางนี้ก็รู้สึกย้านรู้สึก แบบว่าเพิ่นยืนแนมเฮ็ดหยังก็เลยสะดุ้งตื่นน่ะนะค่ะ
อ๋อ ค่ะตัวใหญ่บ่ค่ะ
ตัวใหญ่ค่ะ เงาสูงๆโต จ่อยๆ
อืม
ไอ้มือใหญ่ๆอะนะค่ะมื
โอ้มือใหญ่
อใหญ่โตจ่อยๆค่ะ
แต่ว่าโตจอยมือใหญ่ โอ
แต่ว่าเงาก็เงาสูง
้ค่ะ
ทรงสูงๆจ่อยๆมือนี่ใหญ่ว่าแม่นใบตาลเลยอะค่ะ
ค่ะ อ๋อ
อู้ยขนคิงลุกเลย
แต่ว่าน้องหญิงนั่น สิคิดว่าเป็นหยังน่ะ
ทางหญิงนั่นก็คิดว่าเป็นผีเปรตแล้วค่ะคันทรงจั่งซี้
อ๋อเป็นเปรต อ๋อ
ยืนแนมโดนบ่น้องหญิง
แนมสักพักหนึ่งพู้นล่ะค่ะ ยืนแนม ทางหญิงนั่นก็คิดย้าน ว่าเงาหยัง ไอ้ ในความรู้สึกอะนะค่ะ
ค่ะ
แบบว่าเงาหยังคือจั่งไอ้ บ่มีหยังกระทบให้มันเป็นเงาอิหยังจั่งซี้นะ
ค่ะ
อืม
ก็เลยแบบว่า แนม คือจั่งเราแนมสู่เพิ่นน่ะนะค่ะ
ค่ะ
แนมเบิ่งก็ยังเห็นเป็นเงาเพิ่นก็ยังยืนแนมเราพักหนึ่งพู้น้นะค่ะ
โอ
อุ้ยคนคิง
ก็จั่ง ย้านแรงก็เลยสะดุ้งตื่น
ค่ะ
อืม
สะดุ้งตื่นก็แยงไฟเบิ่งก็คือจั่งบ่มีหยังบ่มีหยังแบบว่าเสื้อผ้าแขวนอิหยังก็บ่มีให้มันเป็นเงาอะนะ
อืม
อื
ค่ะ
ม
ย่านหลายจนลุกมาเปิดไฟเบิ่ง
แม่นค่ะ
จอยๆเรียวๆขึ้นแต่ว่าเห็นเบิดน้องหญิงกับเบิ่งแม่นบ่
แม่นค่ะ ตอนเพิ่นเป็นเงา ในความรู้สึกที่เราเห็นในความฝันที่เราเห็นน่ะนะค่ะ เพิ่นเป็นเงายืนแนมเราอยู่ปลายเตียง
แขนนี่ก็จอยบ่
แขนนี่จ่อยมีอยู่มือนั่นมือน่ะค่ะใหญ่ มือนี่ใหญ่แรง
ส่ำใบตาลเลย
แม่นค่ะ เป็นรูปคือจั่งใบตาลแล้วปุ่มๆน่ะนะค่ะ นิ้วแบบปุ่มๆจากๆออกใบใหญ่ๆยืนจ้องเราอยู่
ค่ะ
บัดนี้เห็นอยู่บ่คะ เห็นหน้าเพิ่นบ่ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
บ่เห็นหน้าค่ะ
บ่เห็นหน้าเนาะค่ะ
สิเป็นดำบ่
เป็นดำมืดๆเลยอะนะค่ะ
อืม
เป็นดำเป็นเงา เป็นเงาอย่างเดียวเลยเงาแบบ เงาอย่างเดียวขึ้นไปเลยอะนะค่ะดำขึ้นไปแล้วก็มือนี่จากออกใหญ่ๆจั่งซี้
ดำคือมืดขึ้นไปเลย มือนี่ดำบ่
ค่ะ
ดำเบิดเลยค่ะ
หันเป็นรูปดำดำใหญ่ๆบ่แม่นแผ่นใบตาล
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
อ๋อ
ในความฝันน้องหญิงย่านบ่
ความรู้สึกย้านอยู่ค่ะ ย้าน
อ๋อ
ตกใจ บัดสิพยายามสิตื่นช่วงแรกๆมันก็บ่ตื่นน่ะนะค่ะ แบบว่าเราย้านความรู้สึกเราย้านแรงเราอยากตื่นแม่นค่ะ
คือจังอำนี่บ่ อำไว้แม่นบ่
แม่นค่ะ
อำไว้บ่เบิ่งกัน
เหมือน
แม่นค่ะ แบบ คือจั่งเราก็แนมเห็นเพิ่นแล้วเราย้านเราอยากตื่นแล้วนะค่ะ
อืม
มัน
หันบ่ตื่น
ติงบ่ได้
แม่นค่ะตีงบ่ได้ลุกบ่ได้แต่ว่าเราแนมบัดพอเราตื่นได้เราก็เปิดไฟเราสิส่องเบิ่งอะนะค่ะ
อืม
ว่ามันเป็นอิหยัง
ดนบ่ฝืนใจตื่นน่ะดนบ่
อืม
ประมาณนาทีสองนาทีได้อยู่ค่ะ
คิดว่าสิตื่นน่ะย่านแห้ง
คิดว่าย้านแรงค่ะคิดว่าในฝันนั่นคือเราเห็นแล้วว่าเขาจ้องเรา นอนอยู่เราเห็นว่าเขาจ้องเราเราอยากลุกเราอยากตื่นแล้วเราคิดว่าเงานี่มันบ่แม่นเงาคนเงาหยังอะนะค่ะ
อืม
ในใจนี่คิดว่าเป็นเงาเปรตอยู่แล้ว
อืม
ว่าเงาผีเปรตน่ะนะค่ะ ก็เลยสิตื่นมันก็พยายามตื่นบ่ได้
ดิ้นจังไรก็บ่ติง
แบบ พยายามมืนตาพยายามลุกหา แบบว่าเราสิลุกน่ะนะค่ะ พยายามเฮ็ดให้ตัวเราตื่น
คิดบ่ว่าอยากลุกเด้อยากลุกเด้จังซี่
คิดค่ะ
คิดแม่นบ่
แม่นค่ะ
ย่านแห้งเนาะ
ย้าน
แต่ว่า
ตกใจ
ก็บ่เป็นไปว่าสิตื่นขึ้นทันใจ
แม่นค่ะ สักพักหนึ่งจั่งค่อยตื่นแล้วก็มาไต่ไฟเบิ่ง
อืม อื
เปิดไฟเบิ่งอะนะค่ะ
ม ค่ะ
ช่วงที่คิดได้นั่นคิดบ่คิด อยากท่องอันนั้นท่องอันนี้แบบว่าอันพระพุทธพระธรรมเฮานี่นะ
ในใจนี่คิดเห็นพ่อกับแม่ไว้ก่อนเลยค่ะ
อื
พ่อกับแม่มาก่อนแม่นบ่
ม
แม่นค่ะ พระในบ้านก่อนเลย
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ย้านแรง
คิดหยังบ่ออกเลยค่ะ ตอนนั้นแบบว่า
ค่ะ คือฮอดแต่พ่อกับแม่เนาะ
คิดฮอดแต่พ่อกับแม่ไว้ก่อนเลยอะนะ
อื
ค่ะ
ค่ะ
มโอ๊ยช่วยลูกแหน่เด้อจั่งซี้บ่น้องหญิง
จั่งซี้ไอ้แบบในใจโอ้ยพ่อกับแม่พ่อกับแม่พ่อกับแม่
อ๋อ
ตายแท้ๆตายแท้ๆมันเฮ็ดหยังบ่ได้
ค่ะ
ก็มาให้ออก
อะนะ
ค่ะ
แม่นบ่
แล้วมันก็จางออก เราก็ตื่นได้หั้นนะค่ะ
อืม
โอ้คิดฮอดหน้าพ่อแม่
แม่น
ก็เลยจางออกไป
แม่นค่ะ ก็เริ่มรู้สึกตัวก็เริ่ม คือเริ่มเปิดไฟส่อง เปิดไฟเบิ่งเลยนะค่ะ
เปิดไฟแล้วก็บ่เห็นหยังเลย
บ่เห็นหยังเลยค่ะ
ค่ะ บัดนี้มาเข้าแนวทางตัวเลขเนาะค่ะ ถ้าให้แปลให้ตีนี่สิแปลเป็นตัวใดคะ
ทางนี้คิดว่าเลขที่บ้านบ่คะ
เลขบ้านบ่
เลขที่บ้าน
เพิ่นมาฮอดเรือนเนาะค่ะ
แม่นเพิ่นมาหาเราฮอดเรือน
ค่ะ
อืม
บ้านเลขที่ตัวใดคะ
บ้านเลขที่นี่163ค่ะ
163อายุน้องหญิงเด้บัดนี้
อายุหญิง30ค่ะ
30
ค่ะ
ที่สำคัญ อายุพ่อแม่นำเพราะว่าตอนที่น้องหญิงเพิ่นฝันเพิ่นนึกถึงเป็นคนแรกก็คือพ่อกับแม่เพิ่นเนาะน้องหญิงเนาะ
ค่ะ
อายุพ่อกับแม่พ่อนี่อายุเท่าใดน้องหญิง
พ่อนี่ประมาณ51
อ่า
51นี่ล่ะค่ะ
51
ค่ะ
ค่ะแม่เด้บาดนี้
แม่นี่50
อืมค่ะแม่50บาดนี้ก่อนที่น้องหญิงสิกลับมาฝันนี่ได้ไปไสมาไสก่อนที่สิลบมานอนเรือนบ่
ไปเบิ่งไร่ค่ะ ย่างเบิ่งไร่
โอ้ โอ้ย่างเบิ่ง
ไปย่างเบิ่งป่าข้าวโพด เบิ่งไร่
โอ้ ให้เจ้าของเอง
แม่นค่ะ
อืมค่ะ
ก็เคยไปอยู่เนาะก็บ่น่า
ก็ ค่ะ
ก็บ่น่าสิฝันเป็นตาย้านปานนี้เนาะน้องหญิงเนาะ
สิฝันหลาย
ค่ะ บ่รู้จัก
อ๋อ
ว่าไปเว้าหยังผิดเพิ่นบ่หั้นนะค่ะ
ค่ะ
ก็ได้เว้าได้ลาบ่ไปนำไห้
ก็จ่มแต่ว่าข้าวโพดมันบ่งามอิหยังจั่งซั้นนั่นล่ะนะค่ะ
อื มค่ะ แต่ว่าฝันเกี่ยวแก่กับผีเปรตนี่ เพิ่นว่าให้เราพยายามทำบุญ กรวดน้ำไปหาพวก สัมภเวสีเนาะผีเปรตแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
พยายามทำบุญ เข้าหาญาติผู้ใหญ่พ่อแม่เราจั่งซี้นะน้องหญิงให้พยายามเฮ็ดแบบจั่งซี้
ค่ะ
ที่เกี่ยว
เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ของกับเฮือนเนาะ
แม่นกับเรือนกับซานกับพ่อกับแม่พระในบ้านเราจั่งซี้เนาะ
กับพ่อกับแม่ ค่ะ
ค่ะ
ก็แนวทางความฝันของน้องหญิงก็มีส่ำนี้เนาะน้องหญิงเนาะ
ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณน้องหญิงหลายๆค่ะที่แบ่งปันตัวเลขและก็แนวทางให้ท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะน้องหญิงค่ะ
ขอบคุณค่ะน้องหญิงค่ะ สำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปตัวเลขของน้องหญิงเนาะค่ะ น้องหญิงนี่เพิ่นฝันเห็นผีเปรตเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันเห็นผีเปรต ยืนอยู่ข้างที่นอนเพิ่นเนาะค่ะท่านผู้ชม กะโตจอยสูงมือใหญ่เนาะค่ะ เพิ่นกะ ว่า เพิ่นตีงบ่ได้เนาะค่ะ เพิ่นกะเอื้อนหาแต่พ่อกับแม่เพิ่นเนาะค่ะ คุณพ่อคุณแม่เพิ่นเอื้อนหาแต่ แม่เพิ่นเนาะค่ะ คุณแม่เพิ่นก็ตายไปแล้วพ่อเพิ่นก็ตายไปแล้วเนาะค่ะ ตัวเลขของน้องหญิงกะบ้านเลขที่เพิ่นกะ193อายุของคุณพ่อคุณแม่เพิ่นนี่กะ5150เนาะค่ะ อายุคนฝันเนาะค่ะ ของน้องหญิงกะ 30 ปีเนาะค่ะ 1 ตุลา 2566 ค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้คำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ